โอ้โห คุณตาครับ
อืม
ทำไมขยันจังเลยครับ
ก็
ไม่เคยขี้เกียจ
ไม่รู้จะขี้เกียจแบบไหนไม่เคยขี้เกียจ
โอ้โห สุดยอดครับ
เคยจะทำงาน
โอ้ ขยันให้
ทำดีให้ลูกทำถูกให้หลาน
อ๋อ โอ้โห โอ้ ทำดีให้ลูก ทำถูกให้หลาน
อืม
ไม่ทำเลยให้ใคร
ทำให้ลูกให้หลานได้ดูได้ชมได้เห็น้
โอ
ว่า เกิดมา อย่าอยู่ เดียวดายปันวัวปันควายลูกหลานเล่น
อืม อยู่บ้านท่านอย่านิ่งเดียวดาย
อืม
ปั้นวัวปั้นควาย
ให้ลูกหลานเล่น
ให้ลูกหลานเล่น
อืม
โอ้โหไม่ใช่ให้ลูกหลานเล่นนะครับให้ลูกหลานทำด้วย อืม คุณตาก็มาช่วยครับ
อืม
แล้วไปเอามาจากไหนคุณตาเนี่ย
ตาก็ไปสรรหา
สรรหา
อืม
อ๋อ
ไปวิ่งหาเรียนหา
นี่ก็คุณยาย พลอยแก้วคุณกับคุณยายเจ๊กอยู่ อืม
เออยูทูบเลย อันนี้เป็นโถเย่
โอ้กระโดน
What do you do?
I am doing.
Doing
I take the bottle
for
in อะไรวะ ไม่ได้ใช้ into the bag
เอาคู่อังกฤษ เออ bag คืออะไรครับ
ถุงค่ะ
ถุงอ๋อ bag
Are you understand?
Understand.
Yes.
โอเค you know โอ เค
Yes, I am บอกสิ
เออ Yes I am.
เออ เอ๊ะ
คุณ
เหลือถามจริงเหลือไปเรียนภาษาอังกฤษที่ไหนอ่ะ
อ๋อที่ประเทศไทยนี่แหละครับ
I am learning in AUA student
อะไรครับ SUS
AUA institution
Student คืออะไรครับ
สถาบัน AUA
มันคืออะไรครับ
สถาบันสอนภาษาอังกฤษ
อ๋อแล้วเป็น
ของฝรั่งสอนหมดเลย
บรรจุเป็นครูมากี่ปีครับ
โอ้โห ใช่อะ 30 30 year
30นี่คือ
30 ปี
50 ปีอ๋อแต่ก่อนเป็นครูเอกชนป่ะ
วชิราวุธวิทยาลัย School
อืม school เยอะอย่าให้ยาผมพูดเลย
ฮะ
AUA in อันนี้นี่มีคนเขียนอยู่นี่
เออ
AUA in อะไรนี่
institution
institution
สถาบัน
ป้าแสดงว่ารุ่นบุกเบิกใช่ไหมนี่
2 years 2 years I am learning English language about 2 years.
ไอ อ๋อประมาณ2 ปี
โอ้
อืมอันนี้พูดจริงครับเขาคือครูนะนี่ที่เกษียณแล้ว
ฮะ เสร็จแล้ว
เกษียณมากี่ปีแล้วครับ
พอผู้ใหญ่นะ
10 year.
แต่สมมติว่าช้างเป็นปีนะ
10 ปี 10 ปี
สมมติมันกินกล้วย
เออ
อ๋อ
กล้วยนี่อะไร
มึงอย่าให้ไปลง YouTube หลายแล้วมันก็อาย
มัน ไม่ใช่มันกินเข้าไปแล้วมันทำให้แน่น
Yeah. What is your name?
My name is
What is your name?
เขียวดีงู
ตุ้ยตุ้ยเยอะ ตุ้ย ตุ้ย
เอ้ยลุงตุ้ยหรือลุงอะไรนะลุงเขาว่าอะไร
ตายแล้ว เออ
โอ้มาแล้ว
เอาของใครของเจ้าลูกอ่ะ
ลูกๆหลานๆก็ขี่รถเล่นเลยครับนี่
พวกนี้ไม่มีน้ำก็มีอะ
เออ
เอาเนี่ยไปให้เธอที
เปล่า ไปรวมก็ไม่เหมือน
ยายนะยายจะฝากไปถึง หัวหน้าอุทยานทั้งหลายในประเทศไทยนี่แหละ
โอ้ ยแค่แพ็คนั่นก็หนักแล้ว
แต่ลูกยายกลัวไอ้นี่ของลูกจะโดน
จุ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 เดี๋ยวจุจุครับ
ไปเลย
เราคุยกันเล่นครับผม โอ้ดูคุณตาครับโอ้โหทำไรเนี่ย
Very strong
อะไรครับ strong
and
ฮะ
เอาไปขาย
แข็งแรง
not weak
not weak คืออะไรครับไม่ปวดอ่อนแออ๋อ
on air.
อ้าวคุณตาลุนมาแล้ว
Do you
มาตั้งแต่วัน อาทิตย์
talk about me?
เออ
Talk อะไรจะ
จันทร์อังคาร
ไม่มี
พูดอะไรกับยาย
พุธพฤหัสศุกร์เสาร์ 7 วันวันนี้แหละ
ไม่มีไม่มี
โอ้ยลุงตุ้ยไอ้เนี่ย
หุย
น้ำไม่
อันนี้
พอได้มาอีกนะ
ยังยากยังดู
จีน่าเทิร์น
ยังดู ยังดูยาก
เออตาเขาตังหน่อยให้มันนั่น 20
ลุงตุ้ยก็ใส่ถุงปุ๋ย
อืม
เก๋น่าจะไปเรียนพวก
คุณตาลุนมาตามคุณลุงเหมา
แป๊บนึงครับ
พูดเป็นภาษาสวยว่า นู่นพวกเขาซื้อน้ำโค้กไว้รอแล้วนั่นนะ อืม เขาซื้อน้ำโค้กไว้รอแล้วไปเอานมเข้าให้หน่อย อืมจิมาขอเงินตาครับ จิมาขอเงินตา20 บาท
ที่
รถยังไม่มาเลยรถผมเขายังขนอะไรไปโน่นอยู่ขนแก๊สไปอยู่เดี๋ยวผมตามไป
คนแก่
เดี๋ยวคุณแม่เดี๋ยวผมขออนุญาตไปกับเขากันกัน
เอ อ
เดี๋ยวไว้เจอกันไหมนะ
ครับผมขอบพระคุณมากๆ
เดี๋ยวปีหน้า
ตาลุนมาเรียก หนุ่มฟูจิ
ไม่มีคนมัดช้าง
จ้ะ
อืม
ปีหน้าหรือปีไหนถ้าว่างก็จะมา แต่มันจะอยู่ถึงไม่รู้
คุณยายคุณยายจะมาอีกวันไหนครับ
ปีหน้าเนี่ยลูก
ปีหน้าป๊อตทำไมนานจังเลยปีหน้า
โอ้โห
ไกลมากเลย อีกกี่เดือนนี่ถึงจะปีหน้าคุณยาย
ก็ถึงพฤศจิกาปีหน้าเนี่ยลูกเนาะ อีก2 เดือนเนี่ยลูก
อ๋อ อีก2 เดือน
ไม่ต้องห่วงก็ยายก็ดูทุกวันนะลูก
อ๋อคุณยายดูวันละกี่คลิปวันหนึ่งนี่
โอ้โหทั้งวันทั้งคืนไม่เคยนับ
ทั้งวันทั้งคืน โอ้โฮดูคลิปทั้งวันทั้งคืน
อยู่บ้าน อยู่บ้านกับตังไอ้นี่ไว้
คุณแม่จะกลับวันนี้บ่ครับ
ค่ะ
กลับตอนไหน
อีก สักครู่นะครับ
ก็เดี๋ยวอีกสักครู่จะกลับ
สักครู่ใหญ่
แล้วลูกๆหลานๆไปไหนครับ
ไปอาบน้ำอาบท่าเก็บข้าวเก็บของกันนะ
อ๋อแล้วก็จะมารับคุณยายกลับใช่ไหมครับ
เดี๋ยวก็จะมารับ
แล้วก็กลับระยอง
จ้า
คุณยายก็กลับสักพักนี่แหละครับ
อืม
ยายก็จะกลับระยองไป
อืม
ทำ ธุรกิจคุณยายต่อมากี่วันแล้ว5วัน
7 วันเนี่ย
7วันแล้วนะ
มาตั้
ตอนแรกบอกมา5วัน
งวันอาทิตย์ ยายมาตั้งวันอาทิตย์
ว่า
เมื่อวานลูกสาวจะกลับยายบอกไม่กลับ
ยายบอกไม่กลับ
เขาบอกว่ามันต้องไปเสียภาษีกลางเดือน
อืม
แล้วก็ลูกสาวต้องคนต้องไปโรงเรียนวันจันทร์มหาลัยเปิดแล้ว
เออ
แล้วก็วันที่15นี่ก็ต้องไปจ่ายเงินเดือนคนงาน
ครับ
วันที่13ยายมีนัดอยู่ที่โรงพยาบาลศิริราช
อื ม
หมอคนนี้เขาก็ไม่ค่อยว่าง
อืม
ยายก็บอกว่าแม่ไม่กลับหรอกลูกอยากกลับก็กลับไปก่อนเถอะ
อืม ครับ
เขาร้องไห้เลยนะ
เดี๋ยว แล้วเดี๋ยวแม่จะนั่งรถโดยสารตามไป
แล้วคุณยายคุณตาผมขยันมากเลยอะเก็บนั่นเก็บนี่โอ๊ยสุดยอด
ใช่ ไม่ใช่ดู นี่แหละดูไว้เป็นตัวอย่าง
ครับผม
นะ ลูกดูแล้วลูกต้องทำด้วยนะ
ได้ครับ
อย่าไปดูเฉยๆ <chuckles> นี่แหละเนี่ย
อืมสุดยอด
คนเฒ่าคน คนเฒ่าคนแก่อย่างนี้แหละ
คน ขยัน ดู เมีย
ตาไม่ใช่ขยันตาเป็นคนเรียบร้อย
จ้า
เย้ย
ใช่ใช่ใช่
โอ้ยสิทธิ์ไอทำไมสิทธิ์อะไรเนี่ย นั่นเด้พ่อใหญ่ไอ้สิทธิ์มันนั่งอยู่เฉยๆเรียกมันไม่ใช่เหรอวะนั่น
โอ้ยพวกแน่พวกกินข้าวสุกเสียข้าวสาร
<chuckles>
<laughs>
กินน้ำตาลเสียน้ำอ้อยพวก
เย้
แต่เดี๋ยวคุณตาก็จะบอกว่า
ตาชอบแซวลูกหลานอย่างงี้นะ
วัน หนึ่งคุณทำอะไรบ้าง
วันหนึ่งผ่านไปคุณทำอะไรบ้าง
อ่า
คำว่าขี้เกียจไม่มี <chuckles> ดูเมียดูเมียเขาหัวเราะแล้วนะ
อ่า ดูเมียเขา
อืม
<chuckles> จะไม่กอดกัน ดูเมียเขา
อยู่บ้านท่านอย่านิ่งดูดาย ปั้นวัวปั้นควายดูท่านเล่นโอ้
เออถูกต้อง
อยู่บ้าน
และเสือใช้กฎอะไร
ค่ะ
เอาก็ ผมไม่นิ่งดูดายผมก็ซื้อควายมาให้เลี้ยงเลยครับผม อ้าว
ควายออกลูกมาสามตัว
ไม่
เอ
แล้ว
ไม่ต้องแล้วลูก
อก็ผมไม่นิ่งดูดายครับผม
คุณตา
เอาไม่นี่ดูแดงค่ะที่แรกลูก ลากควาย
เออ
บ้านตากกันเลย
รู้ไหมยายสองคนเนี่ยภาวนาให้ควายออกลูกเป็นตัวเมียกันทั้งนั้นเลย
ครับ โอ้คุณยายชอบตัวเมียด้วย
อ่า คือว่าจะได้ไว้ขายลูก ต่อไปได้
อืมอันนี้ผมเนี่ยเอาไว้ทำพันธุ์ต่อไปเรื่อยๆเลยนะครับ
อืม
อืม
แล้วตัวเมียก็ทำพันธุ์อีกเหรอ
แล้วไม่ใช่จีนแล้วไอ้หรือนะวัวกับควาย
ครับผมทำพันธุ์ทำพันธุ์ทำพันธุ์ไปเรื่อยครับเอาไว้ให้น้องให้นุ่งแม่มีลูกหลายคน
อืม
แจกลูกแจกหลาน
อืม
แล้วเราไม่แจกเหนือเหรอ
อืม อะไรครับ
ไม่แจกลูกเหรอเหนือ
อ๋อแจกครับแจกหมดแล้วครับ
แจก
เออเหนือตอนนี้อยู่ที่ไหนแล้วเหนือ
ป
นึกออกไหม
ปอะไร
บอกไหน
บอกหาแล้ว
ปป4ขึ้นป4
อ๋อขึ้นป.4 แล้วลูกมาเยี่ยมมั้งไหม
ครับ ต้อง ไม่ครับต้องผมไปเยี่ยมลูกถึงจะถูก
เหรอ
ครับ
แล้วเมื่อไหร่จะหาแม่ใหม่ให้ลูกอ่ะ
เออสัก3 ปีครับพอดีครับ
ถูกใจเลย
โอ้ 3 ปีเลยเหรอโอ
ก็ 30พอดีไง
้ 30 ปีเหรอ
นี่
ลูกยายจะได้เห็นหรือเปล่า
จับมือ
ครับ
เอออ้าว
จับมือ
จับมือเลยครับ
ก็ว่าอีก 3 ปี
เอาค่ะ
โอ้ยภายใน3 ปีนี่เลยครับผม
ไม่ใช่อย่ากิ้งอย่ากิ้ง
เขามาแต่เมื่อคืนนี่
ใช่แล้ว
นั่นแหละ ไม่เห็นนี่
เรียกตัวเองรีบเปลี่ยนเลย
เดี๋ยว ทำงานหาเงินให้เป็นมีความมั่นคงก่อน อืม
ก็คืออะไรบางสิ่งที่ต้องการเอา
เออ
คือความมั่นคงครับผม
ความมั่นคงคืออะไรอ่ะ
คือ อืม
ต้องการมีอะไรอ่ะ
ต้องการมีเงินเยอะๆครับคุณยาย
เดี๋ยวที่ทำไงมันจะได้เงินเยอะอ่ะ
ก็ต้องมีทำร้านทำธุรกิจครับ
คือ ถ้าอยากทำอะไรตรงๆไหม
เยอะๆ หาอะไรทำเยอะๆเผื่ออันนี้ดีอันนี้ไม่ดีทำไปเรื่อยๆครับ
นี่ ถ้าเสือคิดว่าเสือจะมีเงินเยอะๆแล้วเงินซื้อความสุขตัวเองได้ไหม
โอ้มันซื้อไม่ได้ครับแต่มันก็ดีกว่าทุกข์อะครับผม
เออดีกว่าทุกข์เหรอ
ถ้ามันไม่มีเงินมันก็ทุกข์อะครับ
เดี๋ยวว่าคนจนทำไมเขาอยู่ได้อ่ะเขาก็มีความสุขเด้
เขาก็อยู่ได้ครับแต่ว่าทุกคนก็
นี่น้ำตัว
อยากมีชีวิตที่ดีครับ
เงิน
มั้งอะนะครับแต่ว่าถ้า ไปอยู่ป่าน่าจะสบายนะหาปูหาปลากิน
แล้วใครจะไปอยู่มีทั้งงูมีทั้งเสือ
อืม เอาก็นั่นไงไม่มีตังค์เลยก็ต้องอยู่อย่างนั้นนะถึงสบาย นี่รถมารับแล้วครับ
เงินน่ะมันมีความสุขแต่ว่ามันเป็นสิ่งจำเป็นที่เราต้อง
โอ้มาแล้วไม่ใหญ่
เออ
มี <chuckles> ถ้าเราไม่มีเงินเราก็ยืมไม่ได้
ครับ
ไม่ใหญ่เดินทางปลอดภัยเด้อ
นี่จะไปแล้วนะครับคุณยายจะไปแล้วครับ
เขาจะไปกันหรือยังเนี่ย ยัง
ไม่ใหญ่
อืมยังไม่อยากไปนะนี่
ไม่ใหญ่
ค่ะ
แต่ที่เก่งมากเลยยอมรับเลย
ทำไมอ่ะ
มีน้ำใจช่วยเหลือผู้ใหญ่ใช่สอนได้ดีมากเลย
บวช คุณยายครับ
ค่ะ
แฟนคลับเขาบอกว่าบวชไม่ต้องสึกเลยพ่อเขาบอกงี้
บวชใช่ไหม
<chuckles>
ยายคิดไว้นะเนี่ยยายบอก FC ของลูกเลย ตอนแรกยายก็ตั้งใจว่าจะให้ลูกบวชสัก1
เออ
พรรษา
อืมครับ
แต่ทีนี้ยายก็มองเห็นความจำเป็นแล้ว
ครับ
ไม่มีใครช่วยสิง ที่จะดูแลว่าช้างก็หลายตัว
อืม ครับ
มีกิจการมีงานก็ต้องทำ
ไม่ก็เผื่อได้ก็ดีครับถ้าสมมติบวช สัก15 วันสัก10 วันเผื่อต่ออีกวัน11 12 13เผื่อเป็นพรรษาหนึ่ง จากพรรษาก็เผื่อไว้
แล้วจะอยู่ได้ไหมน่ะ
อยู่ได้ครับอยู่ได้ครับ
ไม่ใช่อะไร
เอายูทูบส่งไปเรื่อยๆเลยพาท่านก็โอลเวง
ยายอยากจะให้ลูกว่าได้บวชจนรับกฐิน
อ๋อครับ
ลูกไปจนกระทั่งลูกได้รับกฐินก็จะได้เรียกว่าได้1 พรรษา
อ๋อครับ
ทีนี้เราไม่ได้รับกฐินเราก็ไม่ได้พรรษาลูก หลานยายบวชสองครั้งบวชแต่บวชฝากฤดูร้อนเนี่ย
ผ้าขาดเอาใส่หรือไปทั้งนั้น
ดูที่เนี่ยอยู่นี่นะดีนะเนี่ยเอา
นี่ อยู่เลี้ยงช้างปะ
ใช่
อยู่ไหม
อ่ะอยู่นั่นน่ะ
อยู่เลี้ยงช้างไหม
เดี๋ยวเอาหลูนเอานี่ให้ช้างกินนะ
พอนั่ง
คนละต้นสองต้น
ขี่รถไปกับพี่นั่งเอาครับนี่ไปเอาข้าวสารนี่เพื่อนเนี่ยอย่างสาม อุ้ยนะ
เดี๋ยวตอนกลับก็ไปเอาข้าวสารนะ
ยายไม่ต้องไปบ้านเลยไปยายนั่งขายอยู่นี่
ยาย นั่งคุยอยู่กับยายก่อนเนาะ
เออ
ยายยังไม่อยากกลับหรอก
เออ
ยายยังไม่อยากกลับ
คุณยายยังไม่อยากกลับ
ยังลูก
คุณยายต้องมาสร้าง
ยัง
บ้านตากอากาศอยู่นี่แล้ว
ไม่ได้หรอกลูก ยายเดินไม่ได้ตรงนี้
ไปเดี๋ยวนี้ละ
FC แซวว่า
เอาข้าวสาร
FC แซวว่าไม่นิ่งดูดายซื้อวัวซื้อควายให้ยายเลี้ยง
<laughs> แต่วัวควายต้องให้คุณยาย
ถูกใจเลย
กล้วยหอมนะนี่โอ้ย
มีแฟนคลับถามว่า ถ้าผมบวชบัวบานจะอยู่ไหนนะครับ
ผ้าจะหลุด
เอา
บอกได้เลยว่าอยู่หน้ากุฏิครับบัวบานนะ
ใช่ใช่บัวบานไปอยู่ที่วัด
ใส่บาตรก็จะมีบัวบานเป็นเด็กวัดเดินมาตามมีดาว มีอุ้มบุญคอยใส่บาตรนะครับมีเด็กวัดเยอะแยะเลย
ใช่ พระก็
มือปืนเยอะแยะเลยครับมือปืน
อุ้มบาตรนำนาไป บัว
แบบมือปืนยูทูบเบอร์คอยถ่ายเต็มสองข้างทางเลย
ก็อยู่เป็นโตไป
บัวก็ทำใส่อะไรนะรถใสมาเลยครับคงก็จะใส่บาตรเยอะ
ใช่ใช่ใช่
FC น่าจะมาใส่บาตรด้วยเยอะนะฮะ
ก็เชิญชวน FC
เมื่อเช้าหลวงพ่อ หัวเราะ
หัวเราะอะไรครับคุณยาย
หลวงพ่อเทศบัวบานเขาเต้น
ทำบุญคราวนี้ดีนะ
ไปเอาข้าวสารก่อนไปกับตาก่อน เออไปเลย ไป
ดูดิเนี่ยขยันเลี้ยงช้างไหมเนี่ย
ระวังชื่นเด้อระวังชื่นเด้อ
ไอ้มาวันแรกเนี่ย จะบัวเนี่ยอาจจะรถฟางเขา
<laughs> ครับธรรมดาครับแต่เขาดูรักนะ
แม่เขาว่า ก่อนนี้เขาไม่เคยฟางนะบัว
เดี๋ยวนี้เขาได้ตัวใหญ่ชื่นหมด
<laughs>
บวชวัดไหนใช่ไหมครับก็บวชนี่ไงวัดป่าเจียงก็วัดตรงนี้ครับที่ผมไปบ่อยๆครับเพราะว่าอยู่ติดกันก็จะเดินมาบิณฑบาตทุกเช้ากับ หลวงตา เดินมาฝั่งครับ
แล้วคุณยายก็
แล้วก็เดินอ้อมหมู่บ้านรอบหนึ่งแล้วกลับแต่ว่าที่บวชที่คุยไว้ก็คือ12 มีนาปีหน้านู่นนะฮะ12 มีนาปีหน้า แล้วนี่ก็ร
บอกคุณยายฉันว่าอย่างวันนี้นะโกนหัววันนี้
ขา
ถมาท
สู่ขวัญวันนี้
จ้ะ
แห่วันนี้
ำมุ้งให้บัวนั่นน่ะ
บวชวันนี้
จ้ะ
มาทำมุ้งแต่มาวัดอีกรอบหนึ่งนะ
ทีนี้ยายจะถาม ลูกว่าอยากจะสร้างศาลอะไรตรงไหนลูกว่ายังไง
อ๋อเดี๋ยวค่อยคุยกันก็ได้ครับเดี๋ยวผมดู
ยังไม่ต้องรีบสร้างก็ได้ลูกเพราะเราทำบุญแล้ว
ครับครับ ครับ
เราทำบุญแล้วเรายังไม่ต้องรีบสร้างนะลูกเนาะ
มีโอกาสจะไปใส่บาตรพระใหม่นะโอ้ส่งมาให้เช้าช้างใส่ก็ได้ครับเหมือนที่ FC หลายๆท่านส่ง ส่งแบบเป็นกล่องมาแล้วกล่องที่เขาใส่บาตรอะคุณยายเขาเรียกอะไรมีข้าวสารอาหารแห้ง
อืม อืม
ผมก็ใส่ให้ดูทุกเช้าบางทีก็ส่งปัจจัยมานะครับ ถ้าไม่มีเวลา
แต่ว่า
ก็ช่วยๆกันไปครับ
ถ้าลูกบวชแล้วลูกไม่ต้องเดินไม่ต้องเงยหน้าหรอกนะ ก็ต้องให้เดินก้มหน้า
อืมได้ครับได้ครับ
ไม่ใช่อะไรคือว่าถ้าเราเดินไปแล้วถ้าเราไม่เงยหน้า เกิดตาไปสบตาสาวๆก็เราก็
อ่ะ โอ้โห แต่คุณยายไม่กลัวอะไรเลยกลัวแต่พระสบตาสาวๆ ก็จะสำรวมอยู่ครับสำรวมอยู่
ก็ ก็กลัวว่าจะไปสบตาสาวๆแล้วเดี๋ยวก็จะทำให้บวชไม่ครบอีก
อืม <chuckles>
ยายก็กลัวงี้แหละ
เออ ได้ครับได้ครับ
นี่
อ่ะ
เราพูดล้อเล่นกันเนาะ
ใช่พูดเล่นๆขำๆกันครับ
เราพูดล้อเล่นกัน
เขาก็จะมาวัดนะฮะ
เจอหน้าเราก็ใจหัวเราะกัน
ครับ
อ่า
ตีไว้ 30,000 ครับ FC 32,000 ต่อ 2,000 ก็ 30,000 นะครับ 30,000
มดมีเลี้ยงช้างไหมลูก
30,000 ก็จะเป็น
เขาจ้างเดือน
ผ้าสแลมที่เอาไว้ตากข้าวอ่ะ
อะไรเรียนอะไร
ถือว่าใช้ในโรงวัวโรงควายครับ
ให้เรียนสารเชือก
อยู่ตรงนี้นะฟื้ลงมาตรงนี้ปั๊บ มือช้างก็ไม่ถึงมือเจ๊ถึงไหม
ตัวหนึ่งอะไร
แต่ถ้าเป็นหน้าลมอะกลัวมือถึงต้องหาอะไรมา ทำให้มันหนักๆตรงนี้ด้วย
มี
นะ
เรียนตั้งแต่6 โมง
กลางคืนก็น่าจะร้อนอยู่นะไม่ร้อนหรอกมั้งดีก็ดีกว่ายุงกัดอะ FC บ้าเหรอ แล้วก็บัวจะผูกตรงนี้ครับต่อไป นี่ เจ๊ชื่นแล้วก็เอมมี่ครบพอดี3เชือก ใช่ครับผ้าสีฟ้าแหละ ช่างก็มาวัดนะฮะ ถ้าปีนะถึงแน่ก็รอดูกันนะครับ เอาเขามาวัดอยู่ วัดเสร็จก็จะทำ วัดเสร็จไม่ใช่ว่าใส่เลยนะต้อง เอาไป ซื้อผ้ามาแล้วก็เย็บผ้าเสร็จ ก็ใส่อันนี้มาให้เป็นลอกดึงครับลอกดึง ประมาณ5 เมตร ดึง
ไม่ต้องไปหรอกอยู่เลี้ยงช้าง
ลมน่าจะพัดผ่านได้ใช่ครับ คงจะไม่เหมือนเราแล้วมั้งฮะอากาศคงจะไม่เหมือนกับเรานอนอยู่ในห้องมันร้อนนะ ช้างอยู่ข้างนอก ลำพูนก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามาหรือไม่มาก้ำกึ่งก้ำกึ่งนะครับ ซึ่งผมก็ตัดสินใจไม่ได้ครับอยู่ที่ความสะดวกของคุณพ่อและคุณแม่ครับ ถ้าลำพูนมาเราก็ยังมีอีกโรงหนึ่งนะ เพราะว่าเราทำโรงช้างไว้เรารื้อออกใช่ไหมมันมีโรงหนึ่งที่รื้อออกสามารถเอามาต่อทำอีกโรงหนึ่งได้ เจ๊ไม่เป็นไรจับเจ๊ได้ไม่เป็นไรแต่ว่าชื่นใจก็อย่างว่าเนาะ โอเคนะครับเดี๋ยวจะไป ดูคุณตาลุนนะครับ แล้วก็จะ อันนี้จะไปซื้อโต๊ะก๋วยเตี๋ยว FC ว่าโต๊ะก๋วยเตี๋ยวแบบไหนสวยครับ สิงห์บอกเอาโต๊ะแดงไม่ได้ครับ ผมจะโต๊ะไม้ มา FC โอเคนะครับ สวัสดีครับ